ขณะที่เหตุระเบิดยังเกิดขึ้นต่อเนื่องเมื่อวานนี้ 10:30 นตอนเช้าผู้กำกับโรงพักยะรังปัตตานีรับแจ้งเหตุระเบิด ภายในหมู่บ้านพงสตาที่ตำบลยะรังหมู่ 5และก็ต้องเป็นชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดเข้าไปตรวจสอบเพื่อป้องกันเหตุซ้ำซ้อน
ค่ะ
อีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะฮะ
จุดเกิดเหตุอยู่บริเวณใต้โคนต้นไม้ใหญ่ค่ะแรงระเบิดเป็นหลุมกว้าง 40 เซนมีสะเก็ดระเบิดกระจายไปทั่วแล้วก็มีรอยเลือดของผู้ได้รับบาดเจ็บที่นำส่งโรงพยาบาลไปแล้วนะคะเป็นอาสาสมัครทหารพรานค่ะประกอบด้วยอาสาสมัครทหารพรานสมพานสินมาลา แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชาวบ้านแล้วก็กำลังพลอีกจำนวนหนึ่งด้วยนะคะกำลังเดินกลับจากการลาดตระเวนเส้นทางดูแลความปลอดภัยครูค่ะแล้วก็กำลังจะลาดตระเวนต่อเพื่อดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนถึงจุดเกิดเหตุคนร้ายกดชนวนระเบิดแสวงเครื่องน้ำหนักประมาณ10 กิโลกรัมที่ซุกเอาไว้จนกระทั่งเกิดระเบิดเสียงดังสนั่นแล้วก็มีคนได้รับบาดเจ็บนะคะ
และน่ากลัวก็คือตอน 6 โมงเย็นที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับผู้ก่อความไม่สงบวางระเบิดป่วนนราธิวาส2 อำเภอ 5 จุด ตำรวจโรงพักรือเสาะตอน 6 โมงเย็นนราธิวาสนะครับรับแจ้งเหตุเกิดระเบิดขึ้น3 จุดในเขตเทศบาลตำบลรือเสาะ พร้อมด้วยผู้กำกับเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจรุดไปตรวจสอบ จุดระเบิดแรกเป็นร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นสาขา1อำเภอรือเสาะอยู่ที่บ้านปลายนา คนร้ายเอาระเบิดแสวงเครื่องประกอบใส่ในกระป๋องสเปรย์ยากันยุงหนัก1 กิโลจุดชนวนด้วยนาฬิกาปลุก เอาไปแอบวางไว้บนชั้นวางสินค้าและเกิดระเบิดขึ้นขณะที่คนร้ายออกจากร้านไปแค่1 นาที สินค้าในร้านถูกระเบิดเสียหายมีผู้บาดเจ็บเป็นประชาชนกำลังซื้อสินค้าอยู่2 คน คนหนึ่งเป็นผู้หญิงซอรติอุมาอีกคนหนึ่งก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันลอมเสียอุมา ส่งโรงพยาบาลรือเสาะนี่ประชาชนบาดเจ็บไป2 ราย
ค่ะ
ต่อมาไปพบจุดที่2บริเวณริมรั้วของสวนกาญจนาภิเษกและจุดที่3ห่างจากเซเว่นอีเลฟเว่นสาขา1จุดระเบิดแรกประมาณ200 เมตร ทั้งหมดนี้อยู่ในรือเสาะในเขตเทศบาล เป็นประทัดยักษ์ที่คนร้ายเอามาวางไว้โดยใช้ยาจุดกันยุงแบบขดในการจุดชนวนเพื่อสร้างความปั่นป่วนในพื้นที่ แต่ว่าจุดหลักคือร้านเซเว่น อีก2 จุดก็ต้องการจะสร้างความปั่นป่วนเป็น3 จุดของรือเสาะ อีก10 นาทีต่อมานะครับตำรวจโรงพักเมืองนราธิวาสอีกอำเภอหนึ่งแล้วนะฮะ รับแจ้งเหตุบริเวณเก้าอี้หินอ่อนหน้าร้าน285คาราโอเกะอยู่บนถนนระแงะมันคาที่ตำบลบางนาคห่างจากโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ประมาณ400 เมตร ระหว่างเจ้าหน้าที่รับแจ้งกำลังไปตรวจสอบว่ามีระเบิดเกิดขึ้นหน้าร้านคาราโอเกะ ปรากฏว่าเกิดระเบิดขึ้นอีกลูกหนึ่งบริเวณหน้าร้านนรากันศาสตร์ห่างจากร้านคาราโอเกะประมาณ60 เมตร 2 จุดซึ่งห่างกันไม่มากใกล้ๆกันเนี่ยมีผู้บาดเจ็บ7 คน รถยนต์ชาวบ้านเสียหายไป2 คัน
ค่ะชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิดก็ถูกส่งมาตรวจสอบค่ะพบว่าที่บริเวณพื้นถนนหน้าร้านมีซากชิ้นส่วนของระเบิดแสวงเครื่องที่คนร้ายประกอบใส่เอาไว้ในกระป๋องสเปรย์ยากันยุงยี่ห้อหนึ่งหนัก1
ไปอีกแล้ว
กิโลกรัมจุดชนวนด้วยนาฬิกาปลุกค่ะตกกระจายอยู่เกลื่อนพื้นถนนนะคะแล้วก็มีกองเลือดอยู่จำนวนหนึ่งเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบบริเวณหน้าร้านนาราการศาสตร์ก็พบซากชิ้นส่วนของระเบิดแสวงเครื่องชนิดและขนาดเดียวกันตกเกลื่อนอยู่ในพื้นที่เหมือนกันค่ะก็เก็บรวบรวมเอาไว้เป็นหลักฐานมีคนเจ็บทั้งหมด7คนด้วยกันนะคะจากเหตุระเบิด2จุดสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุมีผู้ชายวัยรุ่น2คนขี่มอเตอร์ไซค์มาทำทีมาจอดแล้วก็เข้าไปนั่งพูดคุยกับพนักงานที่ร้านคาราโอเกะสบโอกาส1ใน2คนได้เอาระเบิดแสวงเครื่องที่ประกอบใส่ไว้ในกระป๋องสเปรย์ยากันยุงที่ซุกซ่อนมาในกระเป๋าสะพายเอามาวางไว้2คนพอวางเสร็จเรียบร้อยก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วสตาร์ทรถขี่ออกไปจากร้านประมาณสัก 10-15 นาทีถัดมาก็เกิดระเบิดขึ้นนะคะ
นะฮะ
คือจุดที่หน้าร้านนาราการศาสตร์เนี่ยคาดว่าก็คนร้ายทั้งสองคนนี้แหละแต่เอาระเบิดมาวางไว้ก่อนแล้วแล้วก็แฝงตัวไปวางที่ร้านคาราโอเกะอีกนะคะตอนนี้กำลังตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดอยู่ค่ะ
นั่นนะฮะ <coughs> น่าตลกตกใจครับยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับตัวผู้ชมครับสำหรับเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เมื่อวานนี้ก็มีระเบิดทั้งที่นราธิวาสช่วงเย็นและช่วงเช้าก็ปัตตานี
ค่ะ
ชีวิตต้องดำเนินต่อไป